ไปฝึกให้มันเป็นนิสัยให้มันต่อเนื่อง นะถ้ามันต่อเนื่องได้ ต่อไปจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็ปฏิบัติของมันอยู่แล้ว อยู่ของมันทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นนะ นะ นิสัยอะไรนิสัยที่จะรู้สึกตัวเนี่ยนิสัยที่จะอยู่กับตัวเอง ใหม่ๆก็ต้องย้ำลงไปบ่อยๆหน่อย นะ ทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าจนวันไหนมันไม่ได้นั่งสมาธิ ไม่ได้รู้สึกตัวแล้วให้มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย นะไม่ได้สวดมนต์อย่างเงี้ยนะ นะฝึกให้เป็นนิสัยใหม่อย่างเงี้ยได้ นะหรือฝึกนิสัยอื่น ก็ได้เยอะแยะเมื่อก่อนนี้อาตมาไม่ได้ปฏิบัติฝึกตัวเองอยู่พรรษาหนึ่งฝึกที่จะไม่โกรธ บวชได้สักสองสามพรรษามั้ง เฮ้เรานี่มันคนใจร้อน อารมณ์มันวู่วามง่ายมันก็ฝึกตัวเองที่จะไม่โกรธ นะมันเวลาโกรธขึ้นมาก็พยายามเตือนตัวเองให้มันระงับลงไปให้ได้ สมัยนั้นไม่รู้จักหรอกกรรมฐานเป็นยังไง นะเข้าใจกรรมฐานเหมือนที่โยมทั่วไปก็เข้าใจนั่นแหละ คือกรรมฐานคือการมานั่งสมาธิเดินจงกรมคิดอยู่แค่นั้นแหละ นั่งสมาธิแล้วมันต้องสงบมันต้องเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยนี่คือความเข้าใจ แม้แต่พระก็เข้าใจอย่างนั้นนะคิดดูแล้วกัน นะ ต่อให้เรียนอภิธรรมบัณฑิตมาจากไหนนะ มันก็เข้าใจอยู่แค่นั้นแหละ นะจนกระทั่งพอมาฝึกจริงจังต่อเนื่องแล้วเนี่ย มันเริ่มเข้าใจแล้วล่ะอ๋อมันไม่ใช่ มันไม่เอาอะไรสักอย่างเลยเนี่ยไอ้ที่ฝึกเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อที่จะอะไรสักอย่างเดียวนะ มันเพื่อที่จะวางทั้งหมดเลยไม่ใช่เพื่อที่จะเอาอะไรสักอย่าง นะมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นเวลามันฟุ้งซ่านก็ไม่เอากับมันเวลามันสงบก็ไม่เอากับมัน นะไม่เอาอะไรกับมันสักอย่างเนี่ยมันจะเข้าใจขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ พอไม่เอาอะไรกับมันสักอย่างมันสบาย ถ้าจะเอาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยจิตมีน้ำหนักขึ้นมา มีภาระขึ้นมาทันทีเลย นะ มันใหม่ๆถึงพูดอย่างเงี้ยโยมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ไม่เอาอะไรแล้วท่านจะมานั่งทำไมให้มันเมื่อยทำไมวะเนี่ยจะมาเดินให้มันเมื่อยทำไมใช่ไหมล่ะมันต้องได้อะไรกลับไปมั่งสิบางคนอาจจะคิดอย่างนั้น โยมดูพวกป่าไม้ที่มานอนอยู่ในวัด สบายจริงๆเลย นะ อยากจะแขวนเปลนอนตรงไหนกูก็นอน ใส่กางเกงตัวเดียวเดินไปเดินมา เห็นแล้วก็ปวดหัวดี นะ คือไม่สนใจใครจะเข้าจะออกยังไงกูไม่สนกูจะนอน นะคือเข้าใจเลยเพราะว่าไปเดินป่าบ่อยนี่เข้าใจ มีเปลอันนึงเขาอยู่กันได้แล้วนะ ไม่เอาอะไรเลยเดี๋ยวต้องบอกกัน มีเปลอันนึงก่อไฟเข้าแค่นั้นแหละยุงเยอะขนาดไหนก็อยู่ได้ฝนตกก็อยู่ได้ ต่อให้น้ำท่วมกูก็อยู่ได้อยู่แค่นั้นแหละ ทำไมต้องอยู่อย่างนั้น เพราะมันเหมาะแก่อาชีพของเขา นะ ที่จะต้องออกลาดตระเวน นะในป่าอะไรเงี้ยมันหูมันต้องเร็ว นะหูต้องไม่มีอะไรมากั้นถ้านอนในเต็นท์มันไม่ได้ยินเสียงอะไรถ้านอนในเปลเนี่ยอะไรแก๊กก็รู้ละ เสียงช้างมาเสียงสัตว์ป่ามาอะไรเนี่ยมันรู้ละเสียงน้ำป่ามาอะไรเงี้ยมันวิ่งทัน นอนในเต็นท์กูจะรูดซิปออกมาได้ถูกช้างเหยียบไปเรียบร้อยแล้วนะแบนคาเต็นท์อย่างนั้น นอนในเปลมันกระโดดวิ่งไปได้เลย มันเขาคุ้นชินอย่างนั้น คุ้นชินอย่างนั้น เป็นเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งของเขาพวกเราเหมือนกันเราไปสั่งสมอุปนิสัย ใหม่ขึ้นมานะอุปนิสัยที่จะไม่เอาอะไรกับมัน มันแปลกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมัน ถ้าพูดตามภาษาอาตมานะคือมันหน้าด้านกว่าเดิม มันไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับอะไร ใครเขาจะว่ายังไงก็เฉยๆเรื่องหน้าอายก็ไม่อายสักเท่าไหร่เฉยๆนะเรื่องที่คนในการที่จะ หน้าแตกโดนก็แซวอะไรเงี้ยเฉยๆเพราะบางครั้งคนเรามันผิดพลาดได้ไม่มีเจตนาทำอย่างนั้นทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ยอมรับมันเอาดื้อๆอย่างนั้นแหละนะมันเป็นของมันเองอย่างนั้นจริงๆนะหรือบางทีเหมือนคนใจดำอ่ะ นะ เขา จบปริญญาโอ้ยดีอกดีใจไปเลี้ยงฉลองกันแต่คนปฏิบัติเนี่ยพอมันปฏิบัติไปนานมันเฉยๆมันไม่ได้ไปดีใจกับเขาเพราะไม่เห็นว่ามันจะมีสาระอะไรที่จะควรค่าแก่การดีใจ ญาติพี่น้องตายเงี้ยมันเฉยๆ มันไม่ทุกข์ไม่ร้อน นะเดี๋ยวว่าแต่ตายเลยป่วยก็เฉยๆเพียงแต่ดูแลไปตามหน้าที่แต่ว่าไม่ไม่ค่อยจะวุ่นวาย ไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนเนี่ย นะมันใจดำกว่าเดิมอย่างนี้ มันหน้าด้านกว่าเดิมอย่างนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะ นะเหมือนไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนกันไปกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่ นะเพราะเวลาเราปฏิบัติใจมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นปกติมากขึ้นมากขึ้นมันไม่ฟูไม่แฟบมันไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ไม่สวิงไปไม่สวิงมาเหมือนเหมือนคนที่ไม่เคยปฏิบัติ นะเพราะฉะนั้นเวลา มีโยม มาเล่าความทุกข์อะไรให้ฟังเนี่ยอาตมาฟังแล้วก็เฉยๆ บางทีขำๆด้วยซ้ำไป จนบางคนบอกว่าเอ้ยอาตมาเนี่ยมันเหมือนถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือทะลึ่งหน้าเป็น นะเขาพูดทุกข์จะตายเลยมันนั่งขำอยู่ได้อะไรเงี้ย ไหนที่มันขำเพราะอะไรเพราะมันเห็นทุกข์ข้างในตัวเองมาพอแรงแล้วมันเห็นมาเยอะมากนะ เมื่อคืนนี้อาตมานอนไม่ได้หลับได้นอนแล้วดิ้นทั้งคืนสภาวะมันเป็นของมันอย่างนั้น นะ อัดไปอัดมาน่วมไปหมด กลิ้งเป็นอะไรก็ไม่รู้เมื่อคืนนี้นะฮะแรงไม่เคยเจออย่างนี้มานานแล้วมันเป็นของมันเอง และมันเป็นอย่างนี้ทำไง ก็ดีจะได้ลุกมาดูน้ำน้ำไม่ไหลโยมเปิดน้ำทิ้งไว้หรือเปล่า <laughs> มันไม่อยากนอนก็ลุกมาดูน้ำแค่นั้นเอง จนไม่ไหวจนตีสองก็รำคาญไม่รู้จะนอนทำไมกับลุกวะ ปองผมเมื่อเช้าตีสองนะฮะ โกนหัวตัวเองนี่แหละโกนผม นะ ที่นี่ฝึกปลงเองไม่ให้คนอื่นเขาปลงผมให้ นะมันพระทุกรูปต้องปลงผมเองได้ ก็ลุกมาปลงผมตอนตีสอง ตัดเล็บอะไรเรียบร้อยซักผ้าซักผ่อนเรียบร้อย ตีสี่ก็เดินไปเคาะระฆังโยม เปิดน้ำทิ้งไว้กว่าจะล้นแทงก็เลยให้ท่านสุนันท์นำทำวัดไปลงไปดูน้ำ นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำไงก็ไม่ทำอะไรยอมรับมันนะมันนอนไม่หลับ นะมันก็ไม่ได้นอนไม่หลับทุกวันหรอกนะเดือนนึงจะเป็นสักครั้งสองครั้งช่างหัวมันยอมรับมัน นะดูมันไป นะยุงกัดทำยังไงดี ก็ยอมรับมันว่ายุงมันกัดมันมีหน้าที่ที่ต้องกัดคน นะเรื่องมันมีมีอยู่แค่นั้นแหละนะถ้าไม่ยอมรับมันก็ทุกข์จะตายแล้วใช่ไหม ยุงกัดทีก็ถูกไดโนเสาร์เหยียบ โอ้ยมันทุรนทุรายยุงกัดตัวเดียวจะตายให้ได้นะเวลาเราฝึกจิตใหม่ๆจะเป็นอย่างนั้น ปวดขาหน่อยเดียวจะตายให้ได้ มันง่วงเนี่ยมันจะขาดใจมันง่วงอะไรฮะมันนักหนาทุรนทุรายอย่างนั้นนะแต่ว่าฝึกไปฝึกไปเห็นเองง่วงก็นอนหิวก็กิน ไม่วุ่นวาย ถ้าไม่มีจะกินนะไม่มีจะกินก็หาน้ำมากินแค่นั้นเอง เดี๋ยวมันก็หายหิวไปเอง นะมันจบอยู่แค่นั้นแค่ยอมรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะมันเทคนิคมีอยู่แค่นี้ในเวลาเราปฏิบัติมีแค่นี้ยอมรับสิ่งที่กำลังปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนี้ให้ได้ ยอมรับได้จิตใจที่มันเคยเข้าไปแบกไปยึดเอาไว้ว่ามันต้องอย่างง้นมันต้องงี้มันจะวางโครมลงไปทันทีเลย มันไม่ต้องอะไรสักอย่างเลย ไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างเลยที่จะมาทำให้ชีวิตเรามีความทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะเวลาเรามีไม่มากพอที่จะมานั่งทุกข์นอนทุกข์นะจะบอกให้ เวลามีน้อยมากนะชีวิตของเราแต่ละคนดูที่แต่ละวันนะโยมมีเวลาให้กับตัวเองสักกี่นาทีลองดูตัวเอง สักกี่ชั่วโมง ตอนนี้ยิ่งไม่มีเวลาใหญ่นะ อย่างเขามี หมอจิตเวชออกมาวิเคราะห์ข่าวหนึ่งตอนนี้คือข่าวที่มีไฟไหม้บ้านที่ พัทลุง นะไหม้มาสองร้อยกว่าครั้งแล้ว นะช่องแปดเอากล้องวงจรปิดไปติดไว้แล้วไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไปทำอะไรกับผ้าอยู่ก็ไม่รู้แล้วไฟก็ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็คาดเดาว่าผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนจุดไฟ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจุดจริงหรือเปล่า นะฮะใครก็จะมาบ้าจุดไฟเผาบ้านตัวเองอะไรเงี้ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วมหาสาเหตุทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่เจอ นะจนกระทั่งให้คนในบ้านออกมาข้างนอกให้หมดตั้งกล้องวงจรปิดไว้สองวันตอนนี้ไฟยังไม่ไหม้สักทีเลยตอนนี้นะก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่า น่าจะเป็นอาการทางจิตเวชอย่างหนึ่งถ้าจะมีคนจุดจริงๆอะนะคือการจุดไฟคือถ้ามันไม่ได้จุดแล้วมันหงุดหงิด มันอึดอัดมันตื่นเต้นใจมันสั่นพอได้จุดแล้วมันมีความสุขขึ้นมาแค่นั้นเองไม่ได้ต้องการอะไรอย่างอื่นนะไม่ได้ต้องการเผาบ้านตัวเองนะขอแค่ให้ได้จุดไฟ นี่เป็นอาการทางจิตเวชนะ นะเขาเรียกโรคอะไรก็ไม่ทราบนะฮะภาษาอังกฤษเนาะ นะแล้วก็อาการทางจิตเวชแบบเนี้ยจะมีอยู่ เจ็ดแปด อย่างซึ่งมันรวมทั้ง อาการที่ ติดสมาร์ทโฟน รวมอยู่ในนั้นด้วยอาการติดโซเชียลมีเดีย ติดอยู่ในนั้นด้วยนี่เป็นอาการทางจิตเวชอย่างหนึ่ง เป็นมันว่าไงพวกเรา <laughs> นะเดี๋ยวนี้มันเป็นกันมากขึ้นแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองไม่เห็นตัวเองนะเราก็จะส่งจิตออกนอกเนี่ยไปอยู่กับไอ้นู่นไอ้นี่แล้วมันมันอยู่ได้มันเพลิดเพลินอยู่ทั้งวัน นะมันมีความสุขอยู่ทั้งวันเลย นะแต่ที่ให้มาอยู่มาดูตัวเองอยู่เฉยๆเนี่ยมันทรมาน นะโอ้ยอะไรนักหนาวนะมันทุกข์เหลือเกิน นะมันปวดขาเดี๋ยวปวดหลังเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดไหล่เดี๋ยวปวดเอวอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไอ้ที่ไม่เคยปวดก็อุตส่าห์ปวดกับเขาด้วยอะไรเงี้ย นะก็จะเริ่มวุ่นวายไปกับมันแล้วหงุดหงิดไปกับมันเพราะอะไรเพราะไม่ยอมรับว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง นะถ้ายอมรับมันบางทีมันหายเอาดื้อๆหายเอาง่ายๆแค่นั้นแหละเพราะอะไรเพราะเราเคยส่งจิตไปอยู่ข้างนอก นะ ไปอยู่กับข้อมูลอะไรต่างๆข้างนอกเยอะแยะมากมายหมดเลยไม่อยู่กับตัวเองเลย วุ่นวายอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นสำรวจดูตัวเอง อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยต่อไปมันก็จะอยู่กับตัวเองได้ง่ายขึ้น นะแล้วยอมรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่มีโชคดีไม่มีโชคร้ายไม่มีซวย ไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแต่เรื่องราวที่พอเหมาะพอดีที่ควรแก่การที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในขณะนั้นๆแค่นั้นเองพอยอมรับมันได้วางใจได้ถูกต้องมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป แล้วมันแปลกไหมคนอ่ะเวลาจะซวยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องซวยนู่นซวยนี่แทรกเข้ามาเรื่อยๆสังเกตไหม มันไม่มาซวยอย่างเดียวหรอกสังเกตดูเถอะ นะผีซ้ำด้ำพลอยเนี่ยสำนวนไทยเราเห็นไหม นะเวลามันจะซวยอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยพอเราคิดว่ามันซวยเดี๋ยวจะต้องมีซวยหนึ่งซวยสองซวยสามซวยสี่อะไรเงี้ยตามมา แต่ถ้าคิดว่าแค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งที่ควรแก่การเกิดขึ้น ก็จะเห็นแค่ว่าอ๋อมันก็แค่นั้นนะมันไม่มีซวยสองซวยสามตามมานะ นะมันไม่มีซ้ำไม่มีเอาทุกข์มาซ้ำให้ใจกับตัวเองอีกมันเป็นอย่างนั้น นะแต่นี่ปัญหาคือไอ้ซวยสองซวยสามซวยสี่ที่มันตามมาเนี่ยมันเกิดจากความคิดของเราทั้งหมดเลย นะเกิดจากความคิดปวดขา ซวยไหมแต่คิดว่ามันซวยมันก็จะมีซวยสองตามมาอีกว่าเมื่อไหร่มึงจะหายปวดทุกที มันจะมีซวยสามตามมาอีกว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลาทุกทีกูจะได้ลุก <laughs> อะไรเงี้ย มันจะมีซวยสามซวยสี่ซวยห้าอะไรก็ไม่รู้ตามมาอีลุงตุงนาง จะเป็นอัมพาตหรือเปล่าเนี่ยนั่งพับขามานานแล้วอะไรปรุงแต่งไปสารพัดทีเนี้ยเริ่มมีซวยสี่ซวยห้าตามมาไปเรื่อยๆทุกทุรนทุรายอย่างนั้นนะแข้งขาสั่นไปหมดกว่าจะหมดเวลา ลุกออกจากสมาธิได้นะ แต่ถ้าคิดว่าอ๋อนี่มันแค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งนั่งนานๆก็ปวดเป็นธรรมดาสมาธิยังไม่เกิดก็ปวดเป็นธรรมดา ใจยอมรับได้ปุ๊บ มันก็จะเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูเข้าไปเห็นอาการที่มันกำลังปวดอยู่เฉยๆไม่วุ่นวายก็แค่เรื่องธรรมดาที่มันจะต้องปวด ธรรมดาที่มันมีขามันก็ต้องปวดขา แค่นั้นเองถ้าไม่มีขาก็ไม่มีอะไรให้ปวด นะไม่มีแขนก็ไม่มีทางปวดแขนได้แค่นั้นเองนะ นะอย่างเขามีเรื่องเล่าเห็นไหม มีคนไปถามพุทธเจ้าว่า นะพุทธองค์เนี่ยมานอนอยู่ แถวแถวเนปาลนะนะอยู่ใกล้ภูเขาหิมาลัยนะโอ้หิมะก็ตกอากาศก็หนาวมากแล้วมีผ้าจีวรผ้าสังฆติคมอยู่แค่นี้ นะมีความสุขดีหรือ นะพระเจ้าบอกว่าในบรรดาคนที่มีความสุขทั้งหลายในโลกนี้เราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนั่นนะ เราเนี่ยสุขที่สุดแล้วนะ พระเจ้าก็เลยถามกลับว่าท่านมาทำอะไรที่นี่ก็มีหน้าที่เลี้ยงวัว วัวท่านมีกี่ตัวสิบตัวท่านทุกข์เพราะวัวไหมโอ้ทุกข์บางทีมันหายไปตัวนึงเนี่ยหาแทบตาย นะมันไปติดตัวเมียฝูงนู้นฝูงนี้หาแทบตายกว่าจะได้มันคืนมานะพระเจ้าก็เลยบอกว่าเราไม่เคยทุกข์เพราะวัวเลยเพราะเราไม่มีวัว นะแล้วก็ถามกลับไปว่าระหว่างพระเจ้าพิมพิสารกับเราเนี่ยใครทุกข์กว่ากัน นะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย จะมานอนอยู่กลางป่าอย่างนี้ได้ไหมผมไม่มีทางเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวถูกถูกยึดราชบัลลังก์ใช่ไหมล่ะจะมานอนซีซัวอย่างนี้ไม่ได้ต้องมีองครักษ์ต้องมีอะไรคอยดูแลเต็มที่เลยแต่เรามานอนคนเดียวอย่างนี้ได้เพราะเราไม่มีสิ่งเหล่านั้นไง มันเลยไม่มีเรื่องที่จะทุกข์เพราะสิ่งนั้น นะเมื่อไม่มีอะไรก็ไม่ต้องทุกข์เพราะอย่างนั้นมันสุขขนาดนั้นนะ แต่เรากำลังพยายามวิ่งหาที่จะให้มันมีอะไรมีอะไรมีอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะได้ทุกข์กับมันแค่นั้นเอง ในปัญหาคือถ้ามันมีอยู่แล้วล่ะมันจำเป็นต้องมีล่ะแล้วมันจำเป็นต้องทุกข์กับมันไหม มันไม่จำเป็น มันฝึกที่จะมีอย่างไม่ทุกข์ไหนที่เราฝึกกันอยู่เนี่ย นะฝึกรู้ตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ยฝึกเพื่อที่จะได้มีอย่างไม่ทุกข์เพราะอะไรพอรู้สึกตัวบ่อยๆจะเห็นเองว่า มันไม่มีตัวเรา ตัวเราไม่เคยมีอยู่จริง เมื่อไม่มีตัวเราแล้วมันจะไปมีอะไรของเรา นะไม่มีตัวกูของกูที่ไหนมันจะมีแค่นั้นเอง ฝึกไว้มันเห็นอย่างนี้จริงๆเห็นความไม่เที่ยงของมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน เห็นความเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติของมันเห็นเป็นการเป็นกระบวนการธรรมชาติของมันแค่นั้นเอง นะที่เราเฝ้าดูอยู่เนี่ยนะ นั้นพอเห็นอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าแม้จะมีก็ไม่ทุกข์ นะแม้จะมีก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าพระอริยบุคคลทั้งหลายท่านเป็นของท่านอยู่อย่างนั้น นะมีแต่ไม่ทุกข์มีร่างกายก็ไม่ทุกข์เพราะร่างกาย ปล่อยให้ร่างกายมันทุกข์ไปตามเหตุปัจจัยของมันแต่ไม่ไปทุกข์กับมัน ปล่อยให้ร่างกายมันเสื่อมโทรมไปตามเหตุปัจจัยของมันแต่ไม่ไปทุกข์กับมันแค่นั้นเอง นะมันฝึกมันไป ฝึกรู้ฝึกดูมันไปดูไปเรื่อยๆแต่รับรองได้ว่าสภาวะญาณสภาวะของวิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะขัดเกลา ขันธสันดานของเราจนบริสุทธิ์หมดจดเองเนี่ย นะ มันเป็นของมันอย่างนี้จริงๆมันจะให้เอาทุกข์ตัวโน้นมาโชว์ตัวนี้มาโผล่ไปให้เราดูอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เห็นมันอยู่บ่อยๆจนกระทั่งยอมรับมันให้ได้ทั้งหมดนั่นแหละ นะ ทั้งกุศลอกุศลก็ล้วนแล้วแต่อยู่ใต้กฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ทั้งหมดเลยเห็นไหม อย่างเช่นการมีสมาธิการมีสติการมีปัสสัทธิมีปีติอะไรก็แล้วแต่ที่มันโผล่มาให้เราเห็นแล้วมีความสุขมีความสุขเนี่ยก็เห็นเองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงก็แปลว่ามันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้คือมันเป็นทุกข์ นะเพราะมันไม่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์เพราะมันเป็นทุกข์มันจึงไม่ใช่ของใครที่แท้จริง นะมันจะสอนเราเองว่าอ๋อนี่มันไตรลักษณ์มันเป็นอย่างนี้กฎเกณฑ์ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะมันพอดูไปบ่อยดูเข้ามาที่ตัวเองนะอย่าไปดูข้างนอกนะ ไปนั่งเพ่ง เฟซบุ๊ก จนเครื่องระเบิดก็มีประโยชน์อะไรนะจะบอกให้ นะดูเข้ามาที่ตัวเองว่าเห็นเองว่าอ๋อทุกข์มันอยู่ในนี้ ทุกข์อยู่ที่กายทุกข์อยู่ที่ใจ นะแล้วก็ไม่ได้ทุกข์อยู่ตลอดเวลาหรอกทุกขเวทนานะไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาสุขเวทนามันก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาแต่ทุกข์ของไตรลักษณ์นี่มีอยู่ตลอดเวลาเลยคือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดเวลาเลยมันบังคับบัญชาอะไรไว้ไม่ได้เลย เนี่ยพอมันเห็นอย่างนี้เข้ามันก็ยอมรับเองว่ามันไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวเราจริงๆเมื่อไม่มีตัวเราจะไปมีของเราที่ไหน นะมันจะชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาในใจเองเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้มันถึงจะกลายเป็นคนใจดำไงเพราะมันเห็นของจริงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองไม่รู้จะนั่งทุกข์ไปทำอะไร นะมันจะมีคนหน้าด้านยังไงมันไม่มีเรื่องอะไรต้องอายใครเพราะไม่มีตัวเราที่แท้จริงนะ นะมันเข้าใจชัดเจนเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของกฎแห่งกรรมมันก็ชัดเจนของมันขึ้นมาเองว่าอ้อ ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับกายนี้เนี่ย มันเป็นธรรมดาที่จะต้องเสวยผล นะกายเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวรับผลแห่งแห่งกรรมทั้งหลายที่เคยกระทำมา เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่มันจะรับผลแห่งกรรม นะมันก็เจ็บปวดอะไรของมันไปตามเรื่องเองใจก็เหมือนกันเดี๋ยวมันก็ป่วนขึ้นมา หงุดหงิดรำคาญวุ่นวาย อยู่ไม่สุขขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะผุดลุกผุดนั่งขึ้นมาเนี่ยมันเข้าไปดูแล้วมันก็เห็นเองว่าอ๋อเป็นธรรมดาของมันที่จะต้องเป็นอย่างนั้น นะบัดนี้ช่วงนี้เวลานี้ มันกำลังเสวยผลแห่งกรรมอย่างหนึ่งอยู่มันทำให้หงุดหงิดวุ่นวายขึ้นมา ก็นั่งดูมันอยู่เฉยๆ เห็นอยู่บ่อยๆอย่างนี้เข้ายอมรับขึ้นมาเองว่าอ๋อเป็นธรรมดาของมันอย่างนี้ มันก็เลิกยึดไปเองว่ากายก็ไม่ใช่เราใจก็ไม่ใช่เรา มันเข้าใจเอง ต่อให้มีกายก็มีอย่างไม่ทุกข์ต่อให้มีใจก็มีอย่างไม่ทุกข์ นะไม่ต้องไปพูดถึงมีอย่างอื่นมีลูกมีเมียมีผัวมีทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเข้าใจเองว่าจะไม่ทุกข์กับมันได้ยังไง นะ มานั่งมองดูโยมบางทีนะ โยมมาลูกมาบวชเณรนี่นะโอ้ยเป็นห่วงลูก นะ เมื่อวานในศึกเวลาล่าสุด นะห่วงเหลือเกิน นะลูกไป ชาติการบอกจะกลับมาวันนี้มันรอแต่เช้านู่นนะ นะ บอกโยมจะรีบรอไปไหนก็มาเย็นๆนู่น <laughs> นะเป็นห่วงเขา นะคิดถึงลูกใจจะขาดอยู่แล้ว นี่มันไปยึดมีแต่มันทุกข์เห็นไหมคิดว่ามีความสุขนะในคนที่คิดที่มีคิดว่ามีความสุขเมื่อเช้ามีอุ้มเด็กมาสองราย พยาบาล มาปฏิบัติตั้งแต่ยังเป็น จบใหม่ๆนู่นละมั้ง <laughs> ยังเป็นเด็กๆอยู่เลย นะจนกระทั่งมีครอบครัวแต่งงานแต่งการตอนนี้มีลูกสองคน เอาลูกมาให้ตัดผมให้ เห็นพระไปช่างตัดผมนะฮะ <laughs> มาให้ซอยมาคลิปผมให้ ลูกชายคนแรกก็มาให้มาคลิปให้มาปีที่แล้วปีนี้โผล่มาลูกสาวคนที่สอง คลิปผมให้หน่อย ไม่รู้ให้คลิปไปทำไมพระก็งงๆเอาให้คลิปก็คลิปบริการสังคมไป อยากให้คลิปก็คลิปให้มันหน่อยมันคิดว่ามันจะดี คลิปให้มันหน่อย ก็ถามว่าจะมีกี่คนเนี่ยคงจะพอแล้วล่ะแค่นี้ นะ คือนั่งมองแล้วเข้าใจเลยเนาะคนเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เนาะโอ้เป็นห่วงลูกรักลูกอะไร หวานไปสารพัด นะมีแล้วมันทุกข์ มีอะไรก็ทุกข์เพราะอย่างนั้นมันโยมที่มีลูกคงจะรู้ดิทุกข์เพราะลูกมันขนาดไหนเนาะอาตมาไม่เคยมีลูกเลยสบายไป ไม่เคยทุกข์เพราะลูกเลยชาตินี้นะ นะสบาย นะ นะวันเวลาเห็นโยมห่วงลูกแล้วก็ได้แต่เตือนนะเออไม่เป็นไรหัดจากกันซะตอนนี้ถึงวันหนึ่งมันจากกันจริงๆจะได้ไม่ทุกข์มากไม่เขาจากเราเราก็จากเขาไม่จากเป็นก็จากตาย มีเรื่องธรรมดา นะจะไปห่วงอะไรเขานักหนาปล่อยเขา อยู่เองมั่งปล่อยเขาลำบากมั่งปล่อยเขาได้ฝึกตัวเองมั่งอะไรเงี้ย นะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ ไม่อยากจะเห็นเป็นอย่างนั้นอยากจะให้เขาสบายอยากจะให้เขามีความสุขอยากจะบริการทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย นะโดยลืมไปว่ากฎเกณฑ์ธรรมชาติมันไม่ยอมให้เราเป็นอย่างนั้นหรอก ไม่รู้ นะกฎเกณฑ์ธรรมชาติไม่ยอมให้เราทำได้อย่างนั้นหรอกถึงวันหนึ่งมันก็ต้องพัดพรากจากกันถึงวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแปลง นะกฎเกณฑ์ธรรมชาติมันเป็นมันอย่างนั้น นะ นะนี่ถ้ายอมรับมันได้ตั้งแต่ตอนนี้นะโอ้ยมันมีได้ นะมันมีความสุข นะนางวิสาขามหาบสิกานาถบิณฑกาเศรษฐีนะเป็นพระโสดาบันแต่อายุเจ็ดขวบนะท่านก็ฝึกตัวเองท่านอย่างนั้นมีลูกตั้งยี่สิบคนวิสาขา นะ อนาถบิณฑกาเศรษฐีก็มีลูก แต่ห่วงในเรื่องที่ดีเนี่ยเห็นไหมจ้างลูกไปฟังธรรมเคยได้ยินไหมล่ะ นะลูกนี่มันไม่สนใจ ศาสนาเลยไม่สนใจ ที่จะฟังธรรมอะไรเลยจ้างให้มันไปฟังธรรมอันนี้ถ้าถ้าจะห่วงนะก็ห่วงให้มันถูกเรื่องหน่อย นะ เห็นลูกมีนี่ก็อยากให้มีกับเขา นะ มีโน่นก็อยากให้มีกับเขาแต่ไม่รู้ว่ามีแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าชีวิตเนี่ยมีแล้วมันพัฒนาไหมหรือเด็กแย่ลงหรือลูกมัน ปัญญาอ่อนมากขึ้นอ่อนแอมากขึ้นทำอะไรไม่เป็นมากขึ้น นะไอ้ถ้าอย่างนี้อย่าไปมี นะมีแล้วมีประโยชน์อย่างนั้นนะ นะเพราะฉะนั้นอาตมาชื่นชมหลายคนนะที่เขาฝึกลูกแล้วไม่ยอมให้ลูกอ่อนแอเนี่ย ฝึกให้เขาเจ็บปวดตั้งแต่เดี๋ยวนี้ต่อหน้าเราเนี่ย เขาจะได้ไม่ไปนั่งเจ็บปวดลับหลังเรา แค่นั้นเอง นะให้เขาทุ่งแต่ต่อหน้าเราเนี่ยฝึกเขา นะตอนนี้ต่อไปไม่มีเราเขาจะได้ไปนั่งทุกข์อยู่ลับหลังเราเพราะถึงเวลานั้นเราช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้ว นะเป็นอย่างนั้น นะมันวางใจให้มันถูก นะ เพราะฉะนั้นฝึกไปเถอะฝึกจิตไปเรื่อยๆพอจิตเราได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเป็นคุ้นเป็นนิสัยแล้วเนี่ยมันจะดึงให้คนอื่นให้ลูกให้สามีให้ภรรยาอะไรเงี้ย น้อมตามมาเองพลังจิตของเราเนี่ยจะดึงเขาให้ตามมาเอง นะ ตามมาเองว่าตามมาแล้วก็จะพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่อง มันตอนนี้อย่าเพิ่งรีบไปชวนใครมาปฏิบัติเอาตัวเองให้รอดก่อน นะฝึกตัวเองให้รอดก่อนถ้าจะพาเขาเข้ามาก็เข้ามามันจะมาวิ่งเล่นมั่งอะไรมั่งก็ช่างหัวมัน นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเกณฑ์คาดการณ์ว่าเขาจะต้องทำนั่นทำนี่อย่างที่เราทำไม่ใช่อย่าว่าแต่ในวัดเลยอยู่ที่บ้านเขาก็ทำอย่างที่เขาทำนั่นแหละสังเกตไหม โยมเจ้าประถามอาตมาเนี่ยลูกเป็นอย่างนี้ขี้เกียจตื่นสายจะทำยังไงดีทุกข์กับเขาเหลือเกิน นะก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกโยมทำตัวเอง นะทำตัวเองก่อนทำว่าทำไงถึงจะไม่ทุกข์กับเขาตอนเนี้ย เลิกบ่นเลิกด่าบางทีไอ้บ่นด่าเด็กๆมันก็ประชดไปใหญ่เพราะรู้ดีว่าถึงแม่ด่าขนาดไหนก็ไม่ฆ่ามันหรอกใช่ไหมล่ะมันนี่เหมือนอยู่กับคนอื่น นะถ้าอยู่กับคนอื่นนะแต่เขาด่าเขาบางครั้งเขาก็ไล่หนีแล้วแต่นี่อยู่กับพ่อแม่นี่ยังไงก็ไม่ไล่มันหนีหรอกด่าได้ก็ด่าไปบ่นได้ก็บ่นไปเพราะเลิกบ่นเลิกด่าแล้วก็ฝึกจิตตัวเอง อย่าให้มันทุกข์ นะถ้ามันสงบเย็นนิ่มนวลลงเดี๋ยวเขาลุกขึ้นมาทำเองเห็นหลายคนเป็นอย่างนั้นนะ นะ ที่แม่บ่นกูไม่ทำ นะแต่เมื่อไหร่แม่เลิกบ่นลุกขึ้นมาทำหลายคนเป็นอย่างนั้นนะบางทีมันประชดประชันอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นฝึกตัวเองเดี๋ยวนี้นะอย่ารอ นะอย่ารอเวลา นะเพราะฉะนั้นยอมรับมันเบื้องต้นนี่เลยนะยอมรับให้ได้ก่อนนะเราปวดขานะ นะมันปวดขานะขามันปวดนะ นะปวดที่ไหนขาเนี่ยขาใครอะไรเงี้ยลองดูเข้าไปดีๆนะ นะง่วงนะใครง่วงลองดูให้ดีนะ อะไรมันง่วง เราง่วงหรือร่างกายมันง่วง หรือมันกินเยอะไปหน่อยมันก็เลยง่วง นะอะไรฟุ้งเราฟุ้งหรือจิตมันฟุ้งเองนะเราอยากให้มันฟุ้งแล้วมันฟุ้งของมันเองอะไรเงี้ย ดูให้ดีๆนะ ไปหาคำตอบให้ได้เบื้องต้นเลยนะ หาคำตอบให้ได้ นั่งดูมันเข้าไปตรงๆนะอย่าวิ่งหนีแล้วเราจะค่อยเข้าใจขึ้นมาเองว่าอ๋อมันเป็นของมันเองทั้งหมดเลย เราไม่ได้อยากให้มันเป็นสักอย่างเลยมันอยากปวดก็ปวดมันอยากหายมันก็หาย มันจะได้ยอมรับขึ้นมาดื้อๆอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเองจะได้ไม่ ไม่ไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้มันให้มันทุกข์เปล่าๆไม่มีประโยชน์ นะฮะ นะเพราะฉะนั้นช่วง บ่ายๆนี่อากาศร้อน นะ อากาศร้อนก็มักจะมีอาการง่วงซึมตามมา สลึมสลือแปลกไหมอากาศร้อนก็น่าอยากนอนเนาะอากาศหนาวก็น่านอน <laughs> อากาศเย็นดีน่านอน <laughs> แทนที่มันจะน่าปฏิบัติ อากาศเย็นดีน่านอนนั่นเนี่ยอากาศร้อนก็สลึมสลือมันง่วงนอน เป็นอย่างนั้น มันพาให้เราขี้เกียจทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เอามาเป็นเงื่อนไขร้อนก็ไม่ใช่เงื่อนไข เนี่ยเย็นก็ไม่ใช่เงื่อนไข นะ ร้อนก็ยังดีกว่าเขาแผ่นดินถล่มตายกันมันห้าหกพันศพแล้วตอนนี้เนปาลเห็นไหมไม่ใช่แค่สามพันแล้วเนี่ยบานไปห้าหกพันศพแล้วเนี่ยก็ยังดีกว่าที่เขาเป็น นะ เพราะฉะนั้นร้อนๆอย่างเงี้ย มันยังให้โอกาสให้เราได้ฝึกจิตตัวเองอยู่ก็รีบฝึกไป ต่อไป แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรขึ้นมามันจะได้ ไม่แค่ไม่ใช่แค่วิ่งหนีตายอย่างเดียวอย่างน้อยเราก็ได้ฝึกจิตมาแล้วเนาะนะเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยมันดีอย่างนี้นะเราอยู่ใน ในจุดที่ต้องถือว่าปลอดภัยมากๆถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะ เราไม่มีภูเขาไฟ นะ สึนามิก็นานๆมีทีแผ่นดินไหวก็นานๆมีทีก็ไม่ค่อยจะรุนแรงอะไรมากมายเหมือนของ ที่อื่นเขาอย่างเงี้ยนะ ไม่ถึงก็ตายกันมากมายมหาศาลเหมือนประเทศอื่นเนี่ยแสดงว่ามันเอื้อเอื้อต่อการที่จะทำให้เราได้ฝึกตัวเอง นะรีบฝึกซะ เพราะถ้าลำบากไปกว่านี้มันไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องนี้หรอก นะมันสังเกตดูนะพระเจ้าเวลาจะเกิดมาพระองค์ก็ทรงเลือกนะ นะเลือกสถานที่เกิดเลือกพ่อเลือกแม่ นะเลือก กาละ เลือกเวลาว่าควรจะเกิดเวลาไหนเวลาที่มนุษย์ อายุสักประมาณเท่าไหร่สักร้อยปีอะไรเงี้ยนะเลือก นะของเราก็เลือกมาแล้วนะไม่งั้นไม่ได้มาเกิดอยู่นี่นะ นะอย่าคิดว่าไม่เลือกนะเลือกมาแล้วแต่อาจจะเลือกได้ไม่ไม่ได้หมดจดเหมือนที่พระเจ้าเลือกเท่านั้นแหละ นะมามั่วๆเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยก็เลือกกาละถูกต้องเทศะถูกต้องแล้วนะเลือกมาได้ถูกต้องแล้วรีบทำเกิดเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาอยู่ในบ้านเมืองที่ สงบร่มเย็นพอสมควรแม้การเมืองจะดูวุ่นวายแต่ยังน้อยกว่าประเทศอื่นเยอะเชื่ออาตมาเถอะ <laughs> ยังน้อยกว่าประเทศอื่นเยอะแยะ นะของเรายังสบายเขาเยอะแยะ นะของเราว่าแย่แล้วประเทศอื่นเขาแย่กว่าเราต้องเยอะแยะอย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้น แสดงว่ามันให้โอกาสแก่เรานะประเทศก็สับสถานที่ก็สัปปายะแล้วธรรมะก็สัปปายะบุคคลก็สัปปายะอาหารการกินก็สัปปายะอยู่พอสมควรแล้ว นะรีบฝึก เนี่ยท่านบูชาเล่าให้ฟังว่าพระมาจาก เขมรมาจากพม่ามาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยกัน โอ้โหพอท่านบิณฑบาตกลับมาเรียกมาฉัน มันฉันเอาเป็นเอาตาย นะบอกว่าทำไมฉันอะไรมากมายขนาดนี้บอกว่าอยู่บ้านเขาไม่เคยได้กินดีขนาดนี้เลย นะถามพระที่เคยไปอยู่พม่าอย่างเงี้ย นะไปปฏิบัติกรรมฐานสายพองยุบที่นั่นห้าหกเดือนบอกอาหารแย่มาก นะ อาหารก็มันๆเยิ้มๆไงไม่ได้อร่อยอร่อยกินพอประทังการตายแค่นั้นเอง นะอยู่กันห้าหกเดือนกว่าจะได้กลับประเทศแทบตายเลยอาหารการกินเขาแย่มาก นะ พอกลับเมืองไทยเองก็สวรรค์เป็นอย่างนั้น นะหรือถ้าอยากจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนจริงไปอินเดียใครไม่เคยไปรีบหาวิธีการที่จะไปให้ได้เลยนะฮะ สังเวชนียสถานนี่นะอย่างน้อยก็ไปเมืองพาราณสีให้ได้สักรอบหนึ่ง กลับมาเราจะมีความรู้สึกว่าประเทศชาติของเราเนี่ยมันเหมือนสวรรค์จริงๆเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะจะได้เลิกตีโพยตีพายด่าว่า นะด่าทหารด่านักการเมืองด่าคนนู้นด่าคนนี้ยุ่งไปหมดเลยนะประเทศไหนก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ประหลาดตรงไหนหรอกนะ นะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะฝึกดีแล้วรีบทำอย่ารอ เนาะ